กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับ
อ่าเจริญพร
ครับ ครับก็ทางช่อง YouTube ก็หลายช่องอยู่นะครับ ก็ได้ยินข่าวว่า
อย่ามาไกลเด้อบัดนี้คือ
อ่าทางพระอาจารย์มาจาก
คืออุดยุงกับพี่น้องยุงหลายหลาย
คุณนะครับทางไกลทางขอนแก่นพระสันซึ่งก็มีญาติโยมโทรมาหาผมคือให้ห้าพระรวยนะครับ ให้เบอร์โทรพ่อเสิร์ชไป เอาพ่อเสิร์ชก็เพิ่นเลยโทรมาหาพ่อเสิร์ชมันบ่
ครับผม
อืมป่านนี้ก็ได้ข่าวกัน จนว่าพระอาจารย์เนี่ยได้เดินทางมาแม่นบ่ครับ ผมนึกจังได
แม่น
มันมีพออย่างเราไป
พระเจ้าอันโทรไปบอก
ตัดสวนตัดปาล์มอยู่ภาคใต้น่ะแม่นบ่
อ่าแม่น
ครับ
พ่อโส
ครับ
เป็นที่รู้จักกันกับพ่อเสิร์ช
ครับ
อืมเพิ่นรู้จักกันในทางในบุญละแต่ว่าเฮาก็เพิ่นโทรไปหาว่า มันมีทีมันตรงนึงมันว่ามันมันแข็งเพิ่นว่า
ครับ
พระอาจารย์ไอ้ม่นต์ไปเบิ่งให้แหน่อันเพราะเพิ่นโทรหากันเลยนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งกันเลยอ๋อมันคือช่วงสีเข้ากันกับเฮาได้อยู่นะช่วงสีมียานให้ไปอยู่สินะมีความคิด
ครับ
มีความคิดเนาะแล้วมันความเชื่อเจ้าของกันบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่ากันน้องคันเพิ่นสิให้เขาไปฮอดมือสิได้ไปละอันนี้เป็นผู้ไปสั่งจังไดมันก็ได้ไปก็ได้วางสิ
ครับ
กับก็หลายมืออยู่เด้ที่ที่คุยกับเพิ่นน่ะ
ครับ
ก็บ่ได้สนใจหยังเนาะแล้วนั่นรับแล้วก็เสยไปนะแล้วมันพาเราบ่ได้บ่ได้หวังอิหยัง
เอาสิเสียทั้งหยัง
ครับ
เฮาก็อยู่ในวัดเฮาน่ะเสยบาดนี้บางสองสามมื้อมันก็โทรไปอีกเอ่อเจ้าของที่เพิ่นอะไรโทรไป
ครับ
อันนี้มนต์ทางอันโทรศัพท์ได้บ่
อืม
อันให้พระอาจารย์มาเบิ่งให้จะเข้าแหน่เพิ่นว่า
ครับ
อันหาสิเป็นผู้นำพาสายดีนะก็ก็ลองมาเบิ่งก่อนเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อาจารย์ก็เลยได้เมื่ออาจารย์ก็ได้มา
ครับ
มาแล้วเพิ่นก็ไปให้นั่งอยู่พุ่นแล้วพุ่นเพิ่งหาเลยนั่งถามเพิ่นหมองอันพญานาคมันขึ้นไหมต้นยางนะ
ครับ อืม
ก็ได้ว่าเพิ่นก็ได้ว่าสิให้สร้างวันใดกันไหนสร้างฤาษีมาพี่
ครับ
นั่งหันหลังนะนั่งหันหน้าเราไปสั่งสั่งข้างหลังเพิ่นเลยเจ้าของนาเพิ่นก็เลยว่าโอ้ปั่นได้มากแล้วเนาะเพราะนั้น
อืม
ตอนนั้นนั่งอยู่พุ่นเนี่ยหมู่จากว่าท่านใดไปทางหลังหลังเนาะ
ครับ
เพราะว่านั่งเบิ่งเพิ่นว่าให้ไปสั่งข้างหลังพุ่นไหมข้างหลังป้าเนี่ย
ครับ
อืมเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยว่าโอ้คือหมองผมบอกไว้เลยว่าท่าน เราได้ว่าของแท้ตัวนี้แล้วว่า
อืม
นี่แหละของแท้ว่าท่าน
ครับ
ทั้งแท้ทั้งปลอมแล้วนะก็มาตามเรียกร้องว่า แต่คุยกันกับเพิ่นมันนี่ครับ
บ่ได้ยินเลย
ปูนิมนต์เราแห้ง
ปูนิมนต์เว้าแห้งๆไงเด้อปูได้ยินแต่เสียงคนผู้งามค่ะ
โอ้อันนั้นมันบ่ได้ว่ามันห้องซะนะอันนั้นมันห้องแล้วนั่น
อันนั้นบ่ได้
มานี่พระอาจารย์มาอยู่จะขึ้นเหรอครับนี่ครับ
ขึ้นลงหัน
ขึ้นว่านนี่บอก
ขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นโอ้
บ่แม่นว่า
ก็สิอยู่มาแรงอีกคืนหนึงมื้ออื่นก็สิเดินทางไป
มื้อสิเดินทาง
อำเภอนาวัง
เขาอำเภอนาวังกันบ่เขาปฏิวัติ
ครับ
อาจารย์เพิ่นส่วนเขาปฏิบัติก่อนล้างสิ่งให้สะอาดซะก่อนเนาะเขาพรรษานี่แล้วว่า
ครับ
สิเฮ็ดหยังเขาสิแน่น
อืม
อำเภอนาวังติครับ
ก็สิไปล้างตัวล้างตัว
แม่นเอ่ออยู่วัดจอมมณี
อืม
จอมมณีอำเภอนาวังหนองบัวลำพู
เพิ่นทำปฏิเพิ่นเขาปฏิบัติอยู่หั่น
เนี่ย
เข้าวันนี้ยี่สิบสี่ออกวันที่สาม
วันที่สามพุ่นละ
ครับ
ออกมาก็สิพอดีตัวได้ฟังข่าวดีจากโยมเนาะ
ครับ
เออพอดีตัวกลับมาสิว่าสั่งข่าวดี
มันมามาปักกดมานอนอยู่คืนหนึ่งบ่นิมิตอีหยังแน่บ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นบ่ ฮะ
มาอยู่เพิ่นบ่ให้โชคบ่
เอาเพิ่นไหว้ไปเอาน้ำเจ้าของที่เพิ่นไป
เตี้ย
แม่น
อืมห่วยคือบ่เห็น
แต่ว่าเพิ่นบ่หยอกให้พระอาจารย์เพิ่นอยู่
พอมาหยอกอาจารย์อาจารย์
เออเพิ่นมาหยอกเราอยู่
หยอกโยจะเป็นเป็น
อืม
กำลังนั่งนั่งสมาธิก็เลยว่าโอ้พอก่อนวันนั้นเอาเอาแค่นี้แหละ ก็เลยเอ็นหลังลงปุ๊บบัดมาคนมาแบบบึมบัมมาเลยนะเป็นงูใหญ่
บุ้ย
โอ้
เป็นงูใหญ่มากเพิ่นก็เอาหางมาหยอกเอาขายกขาขึ้นอาตมาก็เลยฟันเลยก็เอามือลวยไป หัวอยู่เสียว่างูตัวนี้วะจากย่างย่างเข้าไปปุ๊บไปว่าอันอย่าอย่าหยอกกันแห้งไรอันค่ายออกแม่ค่ายออกแม่เอาสัน
ครับ
หางเพิ่นแย่เข้านะแย่ขายกยกขาขึ้น ขึ้นทั้งฟ้าพุ่นละ
ครับ
อ่าเอาขาเอาหางยกขานอนนี่ยกหางขึ้น
ครับ
ก็เลยว่าจะหยอกกันหน้าว่าสันว่าเลยเอามือค้ำหาหัวเพิ่นพอนั้นงูหายไปเลย เป็นผู้ชายบัดนี้เสือผู้ชายมากอดอาตมาก็เลยบอกควายมากอดแท้ยังอาตมาออกไปออกไปเราบอกเพิ่นสิเลยตื่นขึ้นก่อน
เออ
โอ้ฝันฝันดีต้นอาจารย์นิมิตดีต้น
แสดงว่าเจ้าของทีมา
เพิ่นหัก
กอดเลยแล้วเรากอดอาตมาเลย
เพิ่นอยากให้มา
เป็น
ดีใจ
อ่าเป็นผู้ชายเด้เสือผู้ชาย
ดีใจ
หุ่นคือกันละกับพ่อใหญ่เจ้าของทีบัดนั้นหุ่นเราอะ
เบิ่งเอาแล้วผู้เบิ่งได้อยู่เนาะ
คือคือคือกันกับเจ้าของที่อันพ่อใหญ่สมคิดนั่นล่ะ
เบิ่งเอาตัวแม่นบ่แม่นเบิ่งเอาที่หลัง
ครับ ครับเคยเห็นเพิ่นอยู่ครับ
จ้า
นั่งล่ะอาตมานอนปุ๊บแล้วมันเป็น มันบ่แม่นงูน้อยได้บักทีแลนี่
ครับ
โตเพิ่นน่ะนะว่าเขาแม่นต้นกับรุ่นต้นตาลพุ่นละไป
บุ้ย
เว้ยเว้ยเว้ยขดลงงองอยู่ในเต้น
อืม
แต่ว่าหางเพิ่นนี่แง่ขาเขายกขึ้นจังซี่วัน
โอ้
มันก็นักกันเหนียมตัวเนาะจักกะจี้อะนะ
อืม
ก็เลยเอามือเศร้าเศร้าอันหาห้อยจะกวนกันนะเอาสั่นใส่หัวเสือนอนยางยางเศร้าหาหัวเพิ่นหัวเกลือยพุ่น
ครับ
งูใหญ่ยังวะ
แต่ว่าเจ้าของทีแล้วว่าคันคันถือกอดนี่ถือค่าขนาดเนี้ย
กอดนั่นแหละกอดเบิดตัวนี่แหละ
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดสิแปลตัวเลขจังไดครับพระอาจารย์บัดนี้
จังใดยังสิเป็นตัวเป็นนั่นให้แนวทางให้
หาหาพี่น้องหมานหาได้เฮ็ดกุฏิหลังงามๆหมู่นั่นนี่
ได้เฮ็ดได้สร้าง
หาได้เฮ็ดได้สร้าง
ได้สั่งอยู่
ครับ
เพิ่นว่าได้สั่งได้สั่ง
อืม
จะได้สั่งแนวไหน
พูดคิดว่าเพิ่นจะให้รหัสศัพท์ตัวใดผู้หู้อยู่แล้ว
อืม
ในจิตในใจ
ปูปูมีในใจพระอาจารย์มีในใจอยู่เดียวนี้แล้วบ่ท่านได้กล้าเผยว่า
ในใจก็มักแต่รหัสเจ็ดหาแหล้ว
นี่
ว่า
เก้าเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้านะครับ
แต่ว่าเก้านี่มันต้องมีได้เนาะอาจารย์มีบ่ครับ
งูใหญ่
งูใหญ่ไหม
เก้าเจ็ดห้า
นั่นเรามีในใจอีหลี
แม่น
เจาะซองถือเนาะเจ้า
ปกติแล้วพระอาจารย์มีนิมิตฝันคิวๆแม่นๆบ่ครับผ่านๆมาก
กะถ้าฟันนั่นคิวอยู่แต่ว่าถ้าซื้อนี่เคลื่อนแต่ถ้าบอกพื้นได้อยู่
โอ้เพื่อนท่าละแต้มจังซี่บ่ครับ
เออถ้าเขาซื้อเองเนี่ยมันสิเลื่อนแต้มหนึ่งหรือสองแต้ม
ต้องซื้อดอก
โอ้บ่ต้องซื้อดอกครับ
ถ้าถ้าถ้าฝันปุ๊บเราบอกปุ๊บ
FC เพิ่นซื้อ
ถ้ามัน
เขียนบาทนี่
ซื้อปุ๊บนี่ถืออยู่เพราะว่าเคยบอกโยมแม่หลายเทื่ออยู่นี่
ครับ
อ่าถ้าว่าฝันนี่สิบอก ถ้าบ่ฝันถามยังไงก็ซื้อก็บ่ถือจังวะ
ครับ
แต่ว่าถ้าฟันเราบ่ซื้อนี่ถือมันบ่พระอาจารย์
ถ้าฝันอาตมาบ่ซื้อน้ำนั่น
ถือ
ถือถ้าซื้อน้ำเลื่อนไปเลยแต้มหนึ่งหรือสองแต้ม
แสดงว่างวดนี้เขา
ว่า
บ่ให้บ่ให้ซื้อเด้อพี่น้อง FC บ่ให้พระอาจารย์ซื้อเนาะอืมเพราะว่ามันสิเคลื่อนนะครับ75นะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังอันตาเจ้าของหน้าพร้อม
เจ้าของหน้าเราบ่อยู่
เราไปดำหน้า
เพิ่นนัดเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบห้า
มื้อรุ่น
โอ้มือรุ่นมือรุ่นเนาะ
เพิ่นนัดวันที่ยี่สิบห้าท่านเพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่
โอ้ยี่สิบห้า
ได้ตอดเขาหาในใจเนี่ย
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้าอันหนึ่งห้าเก้าเก้าเจ็ดห้านี่
ตีปัญหาเอาก็ก็ก็อาจารย์เพิ่นก็ว่างูใหญ่มันยกขาเพิ่นก็ตีปัญหาเอาล่ะ
แม่น
แต่
ให้ FC เตียว
ก็หัก
แต่ว่าพระอาจารย์เราก็ว่า75 อืม
เออ
เจ็ดห้า
ว่าเป็นยังบุญ ถ้าสิได้มาจำพรรษาก็ต้องรุ่นหลังวันที่หนึ่งเที่ยวเพิ่นว่าสิให้
เออ
ครับ
แม่น
อ่า ถ้าหลังวันที่หนึ่งปุ๊บก็ได้มาตามสัจจะเลยอ่าเพราะว่าเจ้าของทีหรือพระอันหรือโยมที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็ว่าบ่มีเงิน
ครับ
ต้องต้องเบิกทรัพย์จากผู้ดำก่อน
ครับ
อ่า ถ้าหลังวันที่หนึ่งแตกตุ้มปุ๊บอาตมาออกเพิ่นก็สิก็สิมาจำพรรษาที่คุยกับเพิ่นไว้ เพิ่นก็ว่าอยากให้สร้างอยู่
ปูดำมันบ่พระอาจารย์ครับ
ผู้ดำคาไล่อันแล้ว
ปูดำขาลาย
นะครับ
เอา
หายาก
เอาหลังวันที่หนึ่ง
ฉายา
วันที่หนึ่งเพื่อที่ให้เพื่อที่ให้นะ
เพิ่นอยู่นี่ โอ้เจ้าภูมิเจ้าที่ซื้อปูดำขาลาย
เดี๋ยวเอามา
ตัวเลขนี่เพิ่นว่าการอยู่ในอยู่กับอยู่กับพระอาจารย์และกับเจ้าของทีเนาะค่ะ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นแห่งมีเลขมากในใจคือเจ็ดห้าแล้วก็เฮาก็ต้องล่อล่อเจ้าของทีเพิ่นอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ลงกับ
นั่นที่ยี่ห้า
ค่ะคันหลังวันที่หนึ่งเนาะค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของที่มันก็ถือ
ของว่าของนึงเพิ่นก็ถือมาค่ะ
เจ้าของที่มันก็ถือ
เดี๋ยว วันที่สิบห้าพี่ปล่อยให้เท้าน้ำเจ้าของที่เพิ่นเด้อ
อ๋อยี่สิบห้า
เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยเจ้าของ
เพราะว่าเซียวเพิ่นเซียวเจ้าของที่หั่นล่ะ
ปูดำขาลายเนี่ยว่าพระอาจารย์
ดำผาไร่
ปูดำขาลาย
ที่ที่ ที่เป็นเจ้าที่อยู่นี่แหละที่เพิ่นไปตามอาจารย์เพิ่นมาสร้างให้เพิ่นนะครับ
ผม
ครับ
ความปรารถนาคือเจ้าของที่เพิ่นนั่นอยากสร้างให้เป็นวัด
ครับ
แต่ว่าก็มาต่อร่องว่าสร้างเป็นวัดก็ก็ต้องขอทรัพย์ก่อนอืมถ้าเพิ่นให้มากคือยังว่าสองหรือสามงวดปุ๊บหรือหลังวันที่หนึ่งปุ๊บนี่ก็สิได้มาอยู่ตามสัจจะของเพิ่น
ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นต้องหลังวันที่หนึ่งเท่านั้น
ต้องมี
หลังวันที่หนึ่งนะครับ
มันถึงสิสร้างได้เนาะ
เอาหลังวันที่หนึ่งพี่น้อง FC นะครับถ้าห้ามีโชคมีหมานนะครับ แนวทางตัวเลข ซึ่งพระอาจารย์เราก็ฝันว่างูใหญ่มารัด แต่ว่าเราก็เลยตีให้นะครับ แต่ว่าก็ต้องรอ
เป็นเลขมาก
อืมรอเจ้าของหน้าเพิ่นอีกทีหนึงนะครับสำหรับพระอาจารย์ตีให้ก็คือเจ็ดหานะครับเจ็ดห้านะครับ
ผู้ใหญ่ไก่แล้วกลายเป็นคนมากอด แสดงว่าเพิ่นฮักแล้วนะเพิ่นดีใจ
เพิ่นเพิ่นยิน
มันเห็นมันเห็นมากเนาะ
ครับ
ดีใจแล้วนี่
เจ็ดห้าก้อนนะครับ
เม็ดเดียวครับ
ห้ายกโยน่ะนะเลข
เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง FC
เอา
ครับ
กั้นเนาะปล่อยมาเลยก็เราไปกั้นหรอกปล่อยออกมาเลย
ไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
ถ้าเสียวใส่อีกตัวหนึ่งก็คือเอาเก่ามาใส่ครับ
ว่าขึ้นว่าขึ้นออกมา
ข้าหมากมาสู่เกี่ยวนี่
เออกินแล้วก็ต้องมีไอ้แนวให้นะเว้ย
โอเลยย่างมา
ไปเอากระต้ามาเลยนะอยู่รถเนาะแม่นอยู่ในรถกระบะสีขาว
มันมีคนอยู่
มาหัวหน้ากับเพิ่นบ่ตกบ่ให้ได้ย่างดอกให้จอดที่รถ
เจ็ดห้าตัวเดียวนะครับ
มาจอดที่เลย
ซึ่งพระอาจารย์เราก็เว้าหน่อยๆนะครับความฝันมันก็เว้าสู่ฟังแล้วนะครับแล้วก็ว่าเบิ่งแล้วสถานที่ก็เป็นตานาอยู่อยู่ว่าสันลมลื่นดีแล้วก็ เป็นตาสงบนะครับ วิเวก
ค่าน้ำค่าน้ำซ่ากาแฟ
ทรัพย์สมบัติหลายสันเพิ่นว่าอย่างนี้นี่
เฮาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิให้เฮาตัวบาทนี่
เพิ่นว่าซั่นล่ะเพิ่นว่าทรัพย์สมบัติเพิ่นมีนี่หลายว่าซั่น
จ้า
อืม
เอาไปจักปีก็บ่เบิดว่าซั่น
สมบัติเพิ่นน่ะติ
แต่ว่าฟังเบิ่งกับแม่นี่พอเสร็จแต่มือพอเสร็จเปิดแต่มือพอเสร็จเปิดไอ้สำนักมานี่ต่างประเทศเข้าซุมื้อเพิ่นเห็นตัวใดออกตัวนั้นแต่ละมื้อเนี่ย
อย่านั่นเด้อให้เพิ่นมารถ
ออก
เอาไปยังสั้นบอกผมก็หลงทิศหลงทางมาอยู่นี่
โอ้ ตัวเลขมองไม่เห็นเหรอครับ
ที่คือเห็นเฮาก็บ่ทันได้หันรถไป
บ้านได้ไทยดิ
เพราะว่าไหนห้า
จิกบอลพ่อเสิร์ช
ครับผมหน้าน้องกิ๊กครับ
โคกหน้าน้องจิกนะครับซึ่ง
หรือว่าหรือว่าซื้อเรื่องกับคุยอีลี่เขาจะเอิ้นคุยอีลี่
คุยลี่นะครับ
พระอาจารย์ของต้นที่มานี่ล่ะ
ครับพระอาจารย์ของกสิมาเป็นครั้งแรกนะครับ
เว้าแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์ถ้าแตกนี่เฮาก็เปิดพุ่มรถเนาะแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดจังได
ต้อง
อืม
เพิ่นนั่นเพิ่นมาต้อง
เฮาได้ก่อนจ้ะเฮาได้ก่อน
แม่เพิ่นว่าค่อยป้อน
เพิ่นมา
เดี๋ยวค่อยก็ได้ปุ๊บเดี๋ยวก็จะมาป้อนรถ
เจ้เจ้ไอ้กดกดกดเอาไล่ผมไปคนที่ป้อนเขาให้ให้ทุกคนทุกคนไปเลยส่วนตัวไปเลย
ให้ล่ำซื่อๆกันก็ได้ค่ะเพราะว่าอยู่ที่เดียวกันเยอะ
ได้แล้วล่ะจ้า
แล้วว่าที่แรกผมจักว่าจะปล่อยห้าปลดไปเบิ่งว่าที่พอเสือป้อนไปป้อนไปนะ
ครับก็หูจักอยู่นะครับ เห็นอยู่
เจ้าของที่
เอาล้ำไป
จำบ่ได้บ่มีแล้ว
ลำบ่เป็นแล้ว
บ่เป็นแล้ว
ว่างันนั่นนี่จักเฮ็ดจังไดค่อยไป
ไปเป็นข่าวเลยบ่จักเลย
บัดนี้
มิดอิ่มซิม
บัดนี้จินดาขึ้นมาแล้ว
ของแท้แล้วกันเสียงมาบัดนี้
กันมายันยันนี่แม่นแม่นของแท้
บ่แม่นข่อยแล้วมันยาคือจังว่ามาเป็นตอนแล้วคนล่ำไปได้จังไดเอาแหละข่อยว่าข่อยรู้วุบเขามาเลย